เลยหรอนะ เดี๋ยวรอไปรับก่อนนิดนึง ลองไปดูสักคนหนึ่งก็ได้ไปดูเขาหน่อย ลองดูคนหนึ่ง <coughs> นอนอยู่อะ <coughs> มาคิวต่อไป ดูว่าคน
นั่งขัดสมาธิครับ
หลับตา ห้ามฝืนขอให้มึงโชคดี ไม่โดนกระบอง เป็นไงบ้างฟื้นยัง โดนกระบอง หลับตา อิติปิโสภะคะวายะมหาราชาโนทเวสโนมังสิกาโตนะโมพุทธายะทเวสโนจะตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทธภูริโตเวสะภุสะออกมาเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะปีศาจ ออกมา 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 ค่อยๆเขาปลุกเขาลุกขึ้นนะนม ออกมา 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 ออกมาปีศาจ ปีศาจค่อยๆปลุกเขาลุกขึ้นมาออกมา ออกมา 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 ไอ้ปีศาจร้องดังดัง ดังดัง ดังดัง ดัง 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 ดังดัง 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 ดังดังอีก ดังดัง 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 ดังอีก ดังอีกงง ดังอีก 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 ปีศาจในนั้นงงนี่ ปีศาจ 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 ปีศาจเอาน้ำมนต์มาอาบปีศาจเอาน้ำมนต์ ปีศาจ ออกมา เสียงร้องแห่งพูดผีเออเหี้ย เออปีศาจ ปีศาจ เออปีศาจ ปีศาจ ออกมาอาบน้ำมนต์นะอาบน้ำมนต์นั่งพักก่อน ปีศาจ ออกมา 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 มาใครอะเขามาใคร ลูกอยู่ไหนอะออกมา ออกมา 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 ให้ลูกเขาเอาให้เขานั่งพักก่อนให้ลูกเขาเอาให้ ลูกมานั่งให้พ่อแล้วอาบน้ำ ออกมา ออกมาเอากินกันน้ำมนต์หน่อยเอาน้ำมนต์ให้เขากินหน่อย น้ำมนต์ให้เขากินตักขอขอ สักขะ วุฒ สักขะทาวุฒเลสะภุสะสักขะทา ไป เฮ้ย ทาวุฒเลสะ สักขะเอาไว้สักขะทาวุฒ สักขะทาวุฒทัง สักขะทาวุฒทังเลสะภุสะ สักขะทาวุฒทังไปหมด ปีศาจ เอาไป ไป เฮ้ย ไปหมด ปีศาจ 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 อาบน้ำนะ มันมันอาบให้ลูกไอ้เหี้ยลูกมันไปดูพ่อเลยเว้ย เฮ้ย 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 สักขะทาวุธัง สะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธังไว้ สักขะทาออกไปให้หมดสักขะทาวุ เฮ้ย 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 ไปหมดหลุดไป หลุดไป เอาลูกไปลูกหลัง ลุกขึ้นไปเร็วขึ้น ลุกไป เอาไอ้เขาอ้วกไอ้แล้วทำไมลูกมันไม่ขึ้นมาข้างบนวะ เออ เอาค่อยๆลูกไว้ก็ ค่อย มาจากไหนเนี่ยลูก โยลูกหลังให้เขาหน่อย เออ สั่นเลยนะ
พอจะหนึ่งทุ่มนี้มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
อืมกูไอสัตว์ โอกลูกไป ลูกไปเอาไว้หมด มารถอะไรเนี่ย พ่อไปโดนอะไรมาวะ มึงเอาเขาไปอาบน้ำอะไรดูให้ดีแล้วก็มาดูอาการรู้ป่ะอาบน้ำก่อนไล่ล้างเอาไปหมด ไอ้นี่ก็พอกันเลยไอ้สัตว์สองคนนี้ไอ้นั่นก็จะอ้วก เอามามึง เอา ไปไม่เจ็บ ฟอร์มเดิมเลยไอ้สัตว์มันนี่ เออ ล้างหน้าล้างตาดี ลอย
ทำไมมันจะออก เหมือนมันไปเสริมใช่ไหม
เอาด้วยนะเดี๋ยวก็หาย ไปเอาน้ำมนต์มา ประคองไปนะลูกประคองให้พ่ออาบน้ำ รอก่อนน้ำมนต์เขานำยังไง โอเค อุ้ย เอาอีนี่เป็นไรเนี่ยไอสัตว์เหมือนจะหนาวอีห่า ดูทรงแล้ว พอเลยอาการเดียวอย่างนี้ เป็นไงอาการพ่อ <coughs> ลูกน่าจะไปอาบให้พ่อรู้ว่าลาดตะหัวลงเลยล้างหน้าล้างตาให้ดีนะรู้ว่า เอออีห่า เอาไปมีไหมหมดนะ อ่ะให้ไปอาบน้ำก่อนเติมไม่เต็มบอกเขา <coughs> ประคองไปเติมไม่เต็ม